หนึ่งสองสาม
อร่อยครับ
มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวแลงนำยายดาวมื้อนี้ ก็บ่มีอีหยังจ้าพี่น้องมื้อนี้ตำบักหุ่งเนาะ กับต้มหอยจ้า แล้วก็ปลาหมึกจ้า หนวดปลาหมึกเนาะพี่น้อง เอาข้าวมาหาปอง สวัสดีครับ
เสียดอน
เสียดอน อ่ะ กันนี้แหละจ้าพี่น้องอาหารแลง หนวดปลาหมึกเนาะพี่น้อง แล้วก็ตำบักหุ่งจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อกินนำกันพี่น้องจ้า ผักกับก็บ่มีหยังเนาะมีกะหล่ำ ส่วนอันนั้นก็ของปื้มเนาะพริกสามเม็ดพี่น้อง มาเด้อจ้าข้าวเหนียว มาเด้อพี่น้องแซ่บอยู่เด้อนี่ยายดาวซิมก่อน อืมแซ่บแซ่บ อร่อย
ลมแห้งมาแห้งเงาฝนตกนะ
ฝนจะตกพี่น้องเอ๊ะ ฟังเสียง
ลมกว่านั้น
ฟ้าฮ้อง
โรงเรียนมีแต่ส้มตำน่ะ
มาเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยหอยกับหัวใหญ่ๆเนาะ ขอบคุณ ยายจอยนะจ๊ะที่เอามาฝากหัวเบ้อเริ่มเลยพี่น้องจ๋า ไหนชิมดูดิหอยใหญ่มันเหนียวไหม พลอยหรือบ่พลอย
อืม
อืมเราซิมก่อน หายังตั้งกันพี่น้องเดี๋ยวกินน้ำโมละ
เดี๋ยวขึ้นก็ว่าวันนี้
เอาขึ้นกะ
ไปทางคำบนอย่างมาเปล่า
กะหล่ำมันเป็นกะหล่ำแบบบางๆไหมพี่น้องม่วนใส่รส แซ่บอยู่เด้พี่น้องมาเด้อสิเบิดล่ะ ก็เหลือหลายอยู่จ้ะ หอยใหญ่ มาหลายอย่างหัดมีบ้าง เด้อ
อืมอร่อยมากอืม อืม อืมก็เป็นตำบักหุ่งใส่หอย
อืม
อื ส่วนนี้ปลาหมึก อันนี้คิดสามเมตร ข้าวปุ้นก็มี ส่วนอันนี้ข้าว ส่วนอันนั้นผัดกาดปิดเลยใช่ไหม แค่นี้ก่อนนะครับ ทำไมดี
ฝีมือคนตำนะคะ แซ่บบ่ แซ่บ
อร่อยครับ
ฝนก็ตกพี่น้องกินข้าวท่ามกลางสายฝน
ถ่ายเลย
เดี๋ยวดิคนละคน
อร่อยเลยครับ
อืมทีละคน
อันเล็กๆไม่มีเลย
เออ มีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้อง อืม มามากินข้าวแลงก็ตำบักหุ่งกับหนวดปลาหมึกจ้า
โซ่
อันทางผุนอิ่มแล้วล่ะหวัดดีครับหวัดดีครับอยู่นั่นจ้า กินจนอยากจนบ่หลัก อิ่มแล้วพี่น้อง นี่ล่ะก็สินั่งเบิ่งแล้วบัดนี้ เกือบเบิดจ้าเบิ่งหอยแหน่มีแต่หัวใหญ่ๆอ้วนๆพี่น้องจ้า แซ่บๆนำกันพี่น้องเมี่ยงกะหล่ำเนาะ ข้าวเหนียวจ้า ก็มีข้าวปุ้น นี่แหละเนาะ ขนมเสร็จ เด้อจ้าพี่น้องคลิปนี้ยายดาวกับใบซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้าเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนำเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาจ้ามาแซ่บๆคือเก่าละจ้า